มาเร็วคลานมา เออ ยกขึ้นแล้ว เออ เออ นั่น นั่น มาเร็ว โอ้ มาดิ มาอีกนิดนึง มา คลานมาหาแม่เร็ว อันนั้น นั่น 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 มาเร็ว เร็ว มาเร็ว มา มาเร็ว มาเร็ว เร็ว หนูก็ยกแขนขึ้นด้วยสิ ยกตัวขึ้น เออ มา